ผมนายวิรวัฒน์ทองสุขครับ วันนี้จะมาทดลองในงานการควบคุมความเร็วมอเตอร์จาก 2 เฟสเป็น 3 เฟสด้วย Analog โดยใช้ Volume ครับ
มันชอบซ้ำ
นี่ครับ L1 ก็เข้า R นะครับ L3 เข้า T ครับ
ใครอ่ะรู้ไหม
U เข้า U ครับ V ก็เข้า V W ก็เข้า W ครับ แล้วจาก Volume นะครับ มาเข้า FS ครับ จาก Volume อีกอันนะครับ มาเข้า FV ครับ แล้วก็จาก Volume ครับ มาเข้า SC ครับ เป็นกาว
สูงคนสูงเนี่ย เอา
นะครับ แล้วก็ทำการเปิดเบรกเกอร์ครับ แล้วก็ให้เลือกโหมดนะครับ ไปอยู่ที่ R ครับ แล้วก็เลือกเป็น 004 ครับ
อีรูปเนี่ย
จากนั้นกด Enter ครับ แล้วกด Run ครับ
เติมนี้นะเติม
นี่ครับ แล้วก็
รูปสองว่ารูปนี้มัน
นี่ครับ เพิ่มความเร็วได้ครับ แล้วก็สามารถลดความเร็วได้ครับ
รูปเนี่ยมัน
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ